เดี๋ยวในคลิปนี้เราจะพาเพื่อนๆมาหาซื้อกุญแจดาบหินเพิ่มกันอีกสามอันนะฮะ ที่ร้าน ร้านร้านในกระท่อมนะฮะมาง่ายๆริมทะเลนะครับแล้วก็อยู่ในช่วงแรกด้วยนะฮะก็จะมีของอยู่สามชิ้นฮะที่น่าซื้อก็จะมีกุญแจดาบหินสามอันนะครับเถ้าสงครามสูญสลายแล้วก็บันทึกสุสานเดินได้นะครับ เป็น key item นั่นเองนี่นะฮะทางเกาะของปราสาทโมนนะครับ วันนี้เรายังอยู่ที่นี่กันอยู่นะฮะเพื่อเคลียร์ให้เรียบร้อยครับ ตรงนี้จะมีจุดพรอยู่ด้วยนะครับ ทำการ เช็คอินจุดพรนะฮะ นอนเติมมานานิดหน่อยนะครับ จะเห็นพ่อค้านั่งอยู่นะฮะในกระท่อมสบายเลย
Well, it's been an age. How can I help?
จะมีของสำคัญนะครับก็คือตะเกียงนะฮะ แล้วก็ ใบไม้นะครับแล้วก็มี key item นะฮะ บันทึกสุสานเดินได้นะครับ ก็น่าจะเป็นเจ้าตัวระฆังนะฮะ ระฆังใหญ่ๆนะฮะแล้วนี่ก็เป็นกิ่งไม้นะครับสำหรับเวลาตายแล้ว เงินไม่ drop นะฮะและนี่ก็เป็นกุญแจดาบหินนะครับ สามอัน เดี๋ยวผมก็ไม่มีตังค์นะฮะทำการขายก่อน ของที่เก็บมาได้ นะฮะ จะไม่ค่อยขายสักเท่าไหร่ครับเพราะว่าตายบ่อย นะฮะก็มาซื้อดาบหินนะครับ แล้วก็นี่นะฮะเถ้าสงครามสูญสลายนะครับ ซื้อไปเพื่อไปใช้กับบันทึกสุสานเดินได้นะฮะ อันนี้ก็เป็นดาบนะครับ และนี่ก็เป็น เป็นร้านที่เหมาะสำหรับผู้เล่นในช่วงแรกๆนะฮะที่มีการตายบ่อยนะครับ ก็จะมีกิ่งไม้นี้ด้วยแล้วก็นี่ฮะโคมไฟนะครับ โคมไฟสะพายเอว แล้วก็ดาบสองมือนะฮะ ครับนี่ก็เป็นร้านที่สำคัญร้านหนึ่งนะฮะที่ต้องแวะมาซื้อเก็บสะสมเอาไว้นะครับ ยังไงก็ ฝากเพื่อนๆกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับจะได้ทำ คลิปนะฮะทริป ไอเทมของหาง่ายๆยากๆให้เพื่อนๆได้ชมกันและก็ได้เล่นเกมอย่างสนุกสนานนะครับขอบคุณมากครับ
Have a safe journey.